สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมปี หกเจ็ด นะคะ ก็ต้องบอกว่า Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ในวันนี้อาจจะมีเสียงพลุดังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นคืนสิ้นปีนะคะ เราเดินทางมาถึงคิวของชาวสิงห์กันแล้วนะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยไม่ fix นะคะ เป็นดวงทั่วไปเหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณมีคนคุยมีแฟนหรือแต่งงานแล้วดูต่อได้เลย แต่ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าเนี่ยแนะนำให้ไปดูเป็นดวงรายเดือนนะคะ ซึ่งเมย์ทำนายให้ทั้งสามสถานะไว้แล้วนะคะ เรามาเริ่มเปิดไพ่ค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนนะคะของคุณสิงห์ กองที่สองตัวตนคนรักนะคะ แล้วก็ตรงกลางเป็นบทสรุปของสัปดาห์แรกค่ะ ท้ายสำรับนะคะ มีคิงถือเหรียญกลับหัว ก็ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ก็บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ การสานต่อความสัมพันธ์ให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นเนี่ย จะต้องอาศัยเวลานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็คนรักเนี่ย ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบรักแรกพบนะคะ เจอกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์สานต่อได้แบบรวดเร็ว แต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติมรักให้แก่กันและกัน แล้วก็ถ้าคู่ไหนที่มีคอมมิตเมนต์แล้วแต่งงานแล้วนะคะ คิงถือเหรียญกลับหัวก็หมายถึงว่าถ้าเคยมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้นะคะ ความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ จะกลับไปสู่จุดเดิมได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ มีสิบคทา มีเด็กถือถ้วย แล้วก็อัศวินถือคทาไพ่ดีนะคะไพ่อัศวินถือถ้วยก็หมายถึงความก้าวหน้านะคะ ในที่นี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน การเดินทางไปรับผลประโยชน์อะไรต่างๆ แล้วก็อาจจะหมายถึงการได้รับตำแหน่งนะคะ การมีความก้าวหน้าในชีวิต แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่ก้าวไปข้างหน้าแบบ positive ใครที่กำลังลุ้นนะคะ สถานะอะไรอยู่เนี่ย มีโอกาสที่จะได้เลื่อนสถานะนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มีปัญหากันก็คือหมายถึงการแก้ไขปัญหาได้นะ มีไพ่สิบคทาด้วย คุณใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว ไม่ว่าคุณจะกำลังลุ้นเรื่องอะไรอยู่นะคะ สิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงมานานเนี่ยกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ ก็อยากให้คุณสู้ต่ออีกนิดนึงนะ ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่เคยมีอุปสรรคปัญหาด้วยนะคะกำลังจะได้ลงเอยกันเนาะไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ช่วงนี้คุณก็รู้ใจตัวเองนะคะ แล้วก็อยากที่จะทำให้คนรักมีความสุข พร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆกับคนรัก คุณมีอารมณ์ romance ติกด้วยนะ แล้วก็มีพลังงานอัศวินถือคทานะคะ อาจจะต้องมีการเดินทางค่ะ ช่วงนี้อาจจะหมายถึงการเดินทางไปทำงานก็ได้นะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะก้าวไปข้างหน้า มันจะไม่สตั๊กหรือว่าติดขัดอีกต่อไปนะคะ จะมีการแก้ไขปัญหาได้ หรือว่ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ รอบด้านมาดูแฟนบ้างค่ะ มีสี่คทากับหัวนะคะ มีแปดเหรียญกลับหัว Hangman กลับหัวแล้วก็เด็กถือดาบกลับหัวไพ่ของแฟนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ก็ไม่ได้แย่มากก็เขาเนี่ยรอคอยความมั่นคงอะไรบางอย่างนะคะในชีวิตถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินก็อาจจะหมายถึงรอ commitment นะคะจากคุณรอการตัดสินใจจากคุณเพื่อให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงมากขึ้นหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคู่ที่คบกันมานานแล้วเป็นไปได้เหมือนกันว่าแฟนอาจจะเคยทำอะไรผิดแล้วก็ต้องการโอกาสนะคะเขาก็ยังรอคุณอยู่นะให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะแปดเหรียญที่กลับหัวนะคะต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับแฟนคุณ อาจจะต้องทำบัญชีใหม่หรือว่าใช้จ่ายแต่เฉพาะสิ่งที่จำเป็นค่ะในช่วงของต้นปีนี้มีโอกาสที่จะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เป็นไปได้ว่าอาจจะงานเยอะแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคะ มีพลังงาน Hangman ขึ้นมากับหัว สิ่งที่ทำให้เขาอึดอัดนะคะก็จะผ่านพ้นไปภายในวีคนี้นะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะดูจากหน้าไพ่ใบอื่นๆแล้วก็เหมือนมีปัญหาเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็จะได้รับคำตอบที่เป็นบวกกับชีวิตนะคะก็ทำให้ได้ปลดล็อกนะคะภายในสัปดาห์แรกนี้อย่างไรก็ตามแฟนก็อาจจะคิดมากค่ะช่วงนี้อาจจะแบบนอยๆอาจจะขี้ระแวงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าอารมณ์เขาไม่ค่อยจอยเท่าไหร่เราก็ต้องให้โอกาสเขาก่อนนะคะอย่าอารมณ์เสียใส่เขาเดี๋ยวจะมีปัญหากันได้คือถ้าฝ่ายหนึ่งร้อนฝ่ายหนึ่งก็ต้องเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะมีเก้าดาบมาใบแรกมี Ace of Wands กลับหัวนะคะอัศวินถือกระทากับหัวแล้วก็ไพ่ The Magician กลับหัว ยังมีเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่คิดมากอยู่แต่เมย์มองว่าไม่ใช่ฝ่ายคุณน่าจะเป็นพลังงานของแฟนนะคะเพราะว่าเขายังได้พลังงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมีไพ่ Ace of Wands ที่กลับหัวข่าวดีที่รอคอยค่ะต้องให้เวลานะคะหรือว่าโอกาสอะไรต่างๆการกลับมาง้อกันนะคะก็อาจจะมีการให้อภัยกันแหละแต่ว่าการจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จะต้องให้เวลานะคะมีพลังงานเด็กถือกระทากับหัวอย่าใจร้อนนะอย่างที่เมย์เตือนเมื่อกี้แหละถ้าอีกฝ่ายร้อนเราต้องเย็นนะคะอย่าใจร้อนพร้อมกันไม่งั้นก็จะกลายเป็นพลังงานที่เป็นด้านลบทั้งคู่นะคะก็จะทำให้มีปัญหากันต่อกันไม่ติดเนาะมีพลังงาน The Magician ที่กลับหัวก็บ่งบอกว่าเดี๋ยวพลังงานด้านบวกจากจักรวาลก็จะถูกส่งมาให้กับคู่ของคุณนะคะมีปัญหาอะไรก็จะแก้ไขได้แบบมหัศจรรย์แค่ต้องอดทนรอนิดนึงเนี่ยที่เมย์บอกว่าท้ายสำรับเนี่ยมันเป็นคิงถือเหรียญกลับหัวทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นตามขั้นตอนตามเวลามันจะไม่ได้เกิดพลังงานที่ดีแบบหน้ามือเป็นหลังมือแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ต่อเลยนะ มีไพ่อ่า Unrequited Love นะคะ มี New Love แล้วก็ Attraction ช่วงนี้ค่ะ อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่สวีทที่สุดนะคะ ในชีวิตรัก ต่างคนต่างอาจจะมีปัญหาส่วนตัวเรื่องงานที่จะต้องโฟกัส โดยเฉพาะฝั่งของแฟนคุณนะคะ ไพ่ New Love อันนี้ไม่ต้องห่วง ถึงจะมีปัญหาก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังมีการให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ ยังกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้เสมอ Attraction ก็หมายถึงคุณสองคนยังปรารถนาที่จะไปต่อ ยังมีความปรารถนาในตัวกันและกันอยู่นะคะ ทั้งสองฝ่ายนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ จาก Angel Answer Definitely no perfect timing แล้วก็ wait เนี่ยค่ะ พลังงานขึ้นมาตอกย้ำไพ่ tarot เลยนะคะ ทุกครั้งเลยที่เมย์เปิดไพ่ให้ พลังงานจะสอดคล้องกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับช่องเมเม่ Channel มานานเนี่ยจะรู้ว่าไพ่ Oracle กับไพ่ tarot มักจะสอดคล้องกันเสมอ ไพ่ Wait นะคะก็คือรอก่อนนะ perfect timing ขึ้นมาคู่กันด้วย เดี๋ยวจะถึงช่วงเวลาของคุณค่ะ คุณสิงห์รอไม่นานหรอกนะคะ เดี๋ยวจักรวาลจะส่งพลังบวกมาช่วยคุณแล้ว ช่วงนี้อาจจะอึดอัดนิดนึงก็ต้องอดทนนะคะ แล้วก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งดีๆเข้ามา ให้คุณได้ชื่นใจบ้าง แต่ว่ามันจะไม่ได้เข้ามาพร้อมกันเท่านั้นเองนะคะไพ่ Definitely No ก็คือห้ามคิดลบเด็ดขาดเลย ห้ามมีความคิดแบบ toxic นะ แล้วก็รวมถึงอะไรที่มันเป็น toxic ในชีวิตให้ตัดทิ้งนะคะอันดับแรกเลยคือความคิดเราด้านลบ อันดับสองก็จะเป็นอะไรบางอย่างที่เราทำอยู่แล้วเรารู้ว่ามันไม่ได้ผลประโยชน์เนี่ยก็ตัดทิ้งไป ทำแต่สิ่งที่มันดีๆ แล้วก็ถ้ามีคนที่เข้ามาในชีวิตเป็นเพื่อนเป็นสถานะอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ toxic อะไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอะก็ควรจะเลิกคบหานะคะ อย่าเก็บคนที่เป็น toxic people เอาไว้ใกล้ตัวนะคะอันนี้ก็เป็นไพ่ที่ขึ้นมาเตือนนะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายนะคะคำทำนายในวันนี้โดยการเปิดไพ่ Love Message นะคะ ให้กับคุณแล้วก็คนรักนะคะ รูปหัวใจนะ Transformation นะคะ Your relationship with one another is about to deepen. Love conquers and transform all things. เป็นไพ่ transformation ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วย relationship หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนคุณเนี่ยกำลังที่จะ deepen ก็คือลึกซึ้งมากขึ้น ต่อให้คุณแต่งงานกันแล้วก็รักกันลึกซึ้งได้มากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันได้มากขึ้นนะคะ ความรักจะเอาชนะทุกอุปสรรคได้ แล้วก็จะนำไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้นนะคะในชีวิตนะ ก็รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นไพ่พลังงานบวกนะคะ ที่จักรวาลมอบให้นะ วันนี้ขอบคุณชาวสิงห์แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่มีโอกาสเข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าคุณชอบคำทำนายของเมเม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง สาม ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากันค่ะ